สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับรายการคลินิกไทยจีน
ครับผม
เป็นคิวของหมอไทยเหมือนเดิม เก้าโมงเช้าถึง สิบโมงเช้านะครับ แล้วก็ออกอากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งตอน สองทุ่มถึงสามทุ่มมีสองช่วง
ถึง
เวลานี้ เก้าโมงถึง สิบโมงเบรกที่หนึ่งอ่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง สองทุ่มถึง สามทุ่ม
ครับผม
หากมีปัญหาอยากถามโรคนั้นโรคนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์สอง
เก้าสามสามครับเก้าศูนย์สี่แปด
กดหนึ่ง
ครับผมย้ำครับอีกรอบหนึ่งครับศูนย์สอง เก้าสามสาม เก้าศูนย์สี่แปดครับ
กดหนึ่งแล้วก็โทรได้ตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
กดหนึ่งครับ เริ่มแต่นาทีจนถึงเวลาครับอาจารย์ประมาณ
สิบหกนาฬิกาครับ
สิบหกนาฬิกาครับของวันนี้ครับ
และโทรได้จันทร์ถึงศุกร์ด้วย
ครับผมเสาร์อาทิตย์
นะครับเสาร์อาทิตย์งดครับนอนอยู่บ้านครับ
<laughs> ครับผม
ครับโทรจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะครับ
ครับ
คราวที่แล้วเราคุยกันค้างไว้ถึงเรื่องไขมันสูง
ไขมัน ไข ไขมันสูงครับอาจารย์
อ่ะก่อนหน้าไขมันสูงเราพูดถึงเรื่องเบาหวาน
อืมครับ
ก็เป็นเบาหวานกับไขมัน วันนี้จะพูดไขมันต่อเป็นไขมันและความดัน
ครับ
สามโรคยอดฮิตในปัจจุบันเบาหวานไขมันความดัน
ซึ่งมั่นใจเหลือเกินว่าคนเกือบครึ่งประเทศนะครับอาจารย์
มันไหมครับ มั่นใจเหลือเกินว่าคนที่นั่งดูผมอยู่ตอนนี้นะครับหลายครึ่งเกินครึ่งครับเป็น
ก็เป็นครับ เป็นครับ
และอีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่เป็นมีบุคคลแวดล้อมที่รู้จักเป็น
โอกาสค่อนข้างที่จะโรคพวกนี้ค่อนข้างที่จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอาจารย์
เพราะอาหารเป็นเหตุ
โรคมันเปลี่ยนไปครับอาจารย์ความทุกอย่างมันเร็วหมดคนเลยต้องปรับตัวหรือเปล่าครับอาจารย์
ไม่ โลกเปลี่ยนไปก็จริง
ครับ
วิถีชีวิตมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนี่ครับ
อ๋อครับ
วิถีในเรื่องการกินอยู่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนี่ครับ
ครับ
อาหารไทยบอกไว้ชัดเจนเลยครับว่าอาหารไทยนั้นต้องรสจัด อาหารไทยมีรสจัดรสเผ็ดร้อน ทำไมเขาถึงต้องกินเผ็ดร้อนล่ะเขาไม่กินจืดเหมือนคนชาติอื่น
อืม
เขาไม่กินอาหารเลี่ยนกินไขมันเยอะเหมือนคนชาติอื่น
ครับอาจารย์
อาหารไทยไม่เคยมีเลี่ยนครับใครเคยกินอาหารไทยแล้วเลี่ยนครับผมถามคำ
อืม
ถ้าเผื่อบอกว่าเลี่ยนนั่นแสดงว่าไม่รู้จักอาหารไทยจริงๆอาหารไทยจริงๆมันไม่มันไม่มีเลี่ยนอ้าวยกตัวอย่างอาหารไทยครับต้มยำเลี่ยนเหรอครับ
ซึ่งมันไม่ใช่รสชาติเลย รส โอ้เผ็ดร้อนเลยครับ
ต้มโคล้งครับ
โอ้โห
น้ำพริกนานาชนิดครับ
โหอาจารย์นี่พูดนี่ท่านผู้ชมบางคนกำลังกำลังกำลังจะทานข้าวเลยครับ
ถูกต้อง อาหารไทยไม่มีเลี่ยนอาหารต่างชาติเท่านั้นที่มันเข้ามาในประเทศนี้ที่มันเลี่ยนยกตัวอย่างอะไรเป็นอาหารที่ไม่ใช่ของเราครับ
สเต็กไว้ครับอาจารย์
ไม่ใช่ครับ
เป็นพิซซ่า
ไม่ใช่เลยครับ หนึ่งก๋วยเตี๋ยว
เอ้า
ไม่ใช่ของเราครับ
ก๋วยเตี๋ยวเอ้าไม่ใช่เหรอครับอาจารย์
ขาหมู
เหรอครับ
เราไม่มีครับ
โอ้ยผมไม่รู้เลยเนี่ยอาจารย์โอ้
ไข่พะโล้
โอ้
เราไม่มีครับ
ครับอาจารย์
มันไม่ใช่อาหารของเราครับ
อ้าว
มันเป็นอาหารที่
ผม <laughs> ว่าท่านผู้ชมงงแล้วครับอาจารย์
งงไหมครับงงไหมครับ
งงครับ
คือมันมาเป็นมันเป็นของคนอื่นแล้วมันเป็นของเราจนความเคยชินนึกว่าเป็นของเรามันไม่ใช่
โอ้ครับอาจารย์
แต่ไหนแต่ไรมาเราไม่มีของกินพวกนี้
อืม
ของมันทั้งหลายเราไม่มี
ครับ
เราไม่กินหมู
ไม่กินหมูกันอย่างแบบทุกวันนี้กันกินทุกมื้อทุกวัน
เราไม่กินไก่ เราไม่กินเนื้อวัว
อ้าวแล้วกินอะไรกันครับ
เรากินปลา
อ๋อ
หมูเราไม่เลี้ยง นมนมวัวเรายังไม่กินเลย คือทุกวันนี้พอมันมีการพัฒนาการทางสังคมขึ้นมา
ครับ
มีการผสมปนเปจากคนชาตินู้นชาตินี้เข้ามาในประเทศเกิดการหล่อหลอมทางวัฒนธรรม
อืม
กลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ ในแต่ละช่วงยุคสมัย
อ้าว ครับ
พอมาถึงวันนี้มันผสมปนเปกันจนไม่รู้ว่าอันไหนของไทยอันไหนไม่ใช่ของเราอันไหนเป็นของเรา
โอ้
ไข่พะโล้เนี่ย
ครับอาจารย์
ไม่ใช่สมัยก่อนไม่เคยมีไข่พะโล้
อ้าวแล้วมันมาช่วงไหนครับอาจารย์
หมูหวานยังไม่ใช่ของเราเลย
โอ้
ของเรามันมีแค่
ผมผมว่าน่าจะมีสักเทปหนึ่งคุยเรื่องอาหาร
อ่าถูกต้องมันแน่นอนอันไหนมันชื่อของเรา
อันไหน อาหารของไทยจริงๆนะครับอาจารย์
แล้วพออาหารมันผิดเพี้ยนอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม
ครับ
โลกมันเลยพัฒนาตามอาหาร
อืม
คนเดี๋ยวนี้ กินหมูเห็ดเป็ดไก่กันพร่ำเพรื่อกินกันทุกวัน
ซึ่งโบราณ
คิดดูดิครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำหนึ่งชามครับ
ครับ
หมูลอยฟ่องเลยครับ
โอ้
เครื่องในครับเครื่องในหมูครับไส้ โหเต็มเลยน่ะอะไรก็แล้วแต่มันลอยอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้ ตรงตับเต็มไปหมดเลยครับ
ใช่ครับเกิดเป็นอะไรล่ะครับ
ไขมันครับอาจารย์
ไขมันเนี่ยครับ
เต็มเลยครับ
คุณกินไขมันเข้าไปเท่าไหร่อ่ะ
อืม
โอ้ร้านนี้เด็ด
อร่อยครับอาจารย์ต้องไป
อร่อยนะ เส้นมีนิดเดียวนอกนั้นมีแต่หมูมีแต่เครื่องในเนี่ยบอกว่าร้านนี้เด็ดเพราะมันให้หมูเยอะดี
นี่คือ
นั่นแหละครับไขมันนะครับ เมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนโลกมันเลยเปลี่ยน
อืมครับ
ไขมันสูงมันไม่ได้เป็นเฉพาะคนสูงอายุแล้วนะครับ เด็กก็เป็นแล้วครับ
เด็ก โอ้ มีโอกาสเพราะว่า
อัดนมวัวเข้าไปครับผลิตภัณฑ์จากนมวัวทุกชนิดครับ
โอ้ ไขมันอิ่มตัวงั้นเลยครับอาจารย์
ไขมันอิ่มตัวทั้งนั้นครับท่านผู้ชมไอ้ที่บอกว่าไอ้เนี่ยพร่องไขมันพร่องไม่จริงละครับ
ครับ
พร่องจริงไหมครับนมยังไงมันก็คือนมมันยังค่ำละครับ
อืม
ถ้าเผื่อเขาไม่เขาถ้าเผื่อเขาไม่โฆษณาว่ามันพร่องพร่องอะไรนะพร่องมันเนยเหรอ
ก็ ก็คงไม่
มันจะขายได้ไหมครับขายไม่ได้ครับโดนหลอกครับ
อืม ครับ
นมคือนมครับนมคือนม milk is milk ครับ มันไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็บริโภค นี่ไงไขมันนึกว่าทำให้ฉันแข็งแรงเปล่า หนึ่งมาเลยครับนมและผลิตภัณฑ์ของนมทุกชนิดครับหนึ่งภูมิแพ้
โรคที่จะมาจากอาการกิน
คือนมแม่มีไม่กินไปกินนมสัตว์
อ้าวอ๋อ
คุณว่าไหมไอ้นมผงเลี้ยงทารกนี่กับนมสัตว์
ครับ
นมแม่มีดันไม่กินไปกินนมสัตว์มันจะป่วยไหมนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่
มาจาก
เราอะ
อืมมาจากแม่จริงๆไม่มีภูมิต้านทานที่มาจาก
ผม ไม่มี
โอ้
สองเป็นไงครับนอกจากเป็นภูมิแพ้ไขมันไงครับไอ้ประเภทพร่องมันเนยทั้งหลายแล้วครับตัวดีอะครับมีของแถมมาครับ
ของแถมครับอาจารย์ของแถมของแถม ของแถมตลอด
เพราะฉะนั้น วัยรุ่นก็เป็นแล้วครับไขมันสูงครับพี่น้องตกใจไหมครับ
อืม ตกใจนะครับอาจารย์
มีนะครับประเภทสิวขึ้นเขอะเต็มใบหน้าเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็ ไม่หายสักทีครับ
ไปหาหมอสิวด้วยนะอาจารย์
ไปหาเอ่อไปหาหมอสิวโอ้โหเรื่องสิวคุยกันสามวันไม่จบ
โอ้โห โอ้โห
คือเนี่ยสิวขึ้นเต็มหน้าปรากฏว่าไปถามเรื่องกินจริงๆเหรอเป็นไง
โอ้โห
ซัดแต่นม ซัดแต่นม
ไม่คนเขานึกว่าทานนมแล้วทำให้ตัวสูงครับอาจารย์
โอ้ยแล้วเป็นไงอ่ะสิวขึ้นเต็มหน้าลงนั้นรุ่นนั้นถามหาเต็มไปหมดก็บอกแล้วมันไม่ใช่นมของมนุษย์มันนมของสัตว์
ครับ อ๋อ
ไปกินมันทำไม
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วคนไทยแต่โบราณเขาก็ไม่ได้กินนะไอ้นมวัวนมสัตว์เนี่ย
ครับ
แล้วมันประเทศนี้มันก็ยังตั้งอยู่ได้มาพันกว่าปีนี่อ้าวเอาสิ
เออ
ถ้าเผื่อเขาไม่ได้กินนมแล้วตายมันคงไม่มีประเทศนี้ตั้งอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้หมอว่าจริงไหมล่ะ
จริงครับ
อ่ามันอยู่ได้มันมีอาหารมันเหมาะกับที่ที่เขาอยู่ต่างหาก
อืม
แล้วคนไทยเนี่ยรู้ผักข้างรั้ว ปลาหน้าบ้าน เอามาทำเป็นอาหารน้ำพริกผักต้ม เป็นพื้น เรามีแค่นี้
อืมจริงครับ
พอประเทศนู้นประเทศนี้เข้ามาทำมาค้าขายกับเราเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยกันมากขึ้นเกิดเป็นชุมชนชาวนั้นชุมชนชาวนี้
มีการแลกเปลี่ยน
เกิดมีการแลกเปลี่ยนด้านอาหารวัฒนธรรมประเพณีเกิดรูปแบบอาหารใหม่ๆเอามาประยุกต์ให้เข้ากับรสชาติถูกปากแบบไทยๆจนเดี๋ยวนี้
อืม อืม
เราไม่นึกมาก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ของเรานะ
แล้วธุรกิจอาหารก็เติบโตวันโตตัว โอ้โหเยอะมากนะครับอาจารย์
เยอะมาก
ยิ่งโอ้โหยิ่งอาหารแบบยุโรปค่อนข้างนี่คนไทยเรา
พิซซ่า
อื้อหือสเต็กอย่างเงี้ยครับอาจารย์
พิซซ่าสเต็ก
โอ้โหมากัน
ไก่ทอด
อะไรที่มันมีที่เนยเยอะๆครับอาจารย์
สุดยอดครับ แล้วก็บอกว่าอะไรนะบางทีก็มีอะไรอ่ะสเต็กหนึ่งจานใช่ไหมแต่กินผักได้ไม่อั้นผมเห็นนะไอ้ร้านไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ
ครับ ครับ
ไอ้ผักเนี่ยคนไม่ไปกินอ่ะไอ้รอสเต็กจานใหญ่ๆอ่ะ
โอ้
เป็นไงพี่
เต็มเต็มครับ
ไขมันสูงแต่วัยรุ่นครับพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นครับ คนไทยเมื่อก่อนไปดูรูปสมัยโบราณครับเข้า Google เลยครับแล้วไปดูรูปภาพสมัยโบราณจะไม่เห็นคนอ้วนครับ
น้อยไม่มีเลยครับ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีกินนะครับเขากินเป็น
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาอดอยาก
ครับ
มันอุดมสมบูรณ์ครับเขากินเป็น ตรงข้ามกับคนสมัยนี้ search เข้าไปดูใน Google แล้วเปรียบเทียบคนสมัยเมื่อร้อยปีที่แล้วกับคนสมัยปัจจุบันสิครับ
โอ้โห
หุ่นผิดกันเลยพี่
ครับ
กลายเป็นอ้วนผอม เป็นไงล่ะครับพี่น้อง
โอ้
นั่น
นี่เฉพาะเรื่องอาหารนะครับอาจารย์
เฉพาะเรื่องนั้น
อาหาร
ก็ไอ้เรื่องไขมันเนี่ยแค่เรื่องไขมันเนี่ย
แค่เรื่องเดียวอะ
มันอาหารล้วนๆเลย
ครับ
ไอ้ที่ใส่ปากไปแล้ว มีน้องคนหนึ่งอยู่หลังกล้องเป็นน้องผู้หญิงครับ
ครับ
ดูรูปร่างแล้วผอมใช่ไหม
ครับ
ไม่เชื่อไปตรวจโรคเลย
ไขมัน
ไขมันสูง
โอ้
เขาจะไปรู้ไงก็นี่เนี่ยเกิดความประมาทไง
ครับ
ฉันผอม ซัดแหลก
โอ้เพราะว่าไม่กินไปก็ไม่ได้อ้วน
อ่ะฉันไม่อ้วนเพราะฉันนึกว่าไอ้คนไขมันสูงต้องอ้วน
อืม ครับ
ฉันผอมฉันไม่มีไขมันสูงปรากฏว่าไอ้คนผอมทั้งหลายไขมันสูงทั้งนั้น
อืม พอไปเจาะเลือดดู
เผลอๆมากกว่าคนอ้วนอีก
โอ้
เห็นไหม
ครับ
มันเรื่องของใส่ปากทั้งนั้นในเรื่องของไขมัน
อืม
แล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ขอเถอะครับ
ครับ
กลับไปสู่วิถีชีวิตอย่างเดิมครับแล้วท่านจะไม่ป่วยครับ
กินผักกินปลา
กินผักกินปลาเป็นพื้นนะครับ
อืมครับอาจารย์
แต่ปลาเดี๋ยวนี้มันก็แพงเหลือเกินครับ
ใช่ครับ
เอออันนี้มันก็ลำบากเนาะ
อืม
เพราะว่าไม่มีสถาบันทั้งเอกชนทั้งรัฐสนับสนุน
ใช่ให้
เรื่องปลาให้ราคามันถูกลงอย่างจริงจัง
อืม
โอ้โหไปที่ร้านอาหารสิครับ ปลาอะไรนะปลาเขาเรียกปลาอะไรคล้ายๆปลาทับทิมสมัยก่อนอะ
ปลากระพงครับหรือไง
ปลาอะไรอะหมอก็ไม่รู้ชื่อตัวนึงไปกินอาหารปลาต้องมีหนอนๆในกระเป๋าสองสามร้อยถึงจะกินได้ครับ
ใช่ปลาตัวหนึ่งสมัยนี้แพงมากเลยครับอาจารย์
มันอะไรจังจะขนาดนั้นแล้วจะไปเอาเอาไปเอาสุขภาพที่ดีของคนชาติไหนแล้วต้องเสียเงินนำเข้ายาเบาหวานยาไขมันยาความดัน
เพื่อ
เพื่อมารักษาอีกเท่าไหร่
เพื่อถ้าเป็นถ้าอย่างในมุมมองในแผนไทย เพื่อเอายามาเพื่อควบคุมไม่เฉยไม่ได้รักษาด้วยยาปัจจุบันสมัยนี้นะครับ
อืม
เป็นเหมือนเป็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 นสนับสนุนบริษัทยาต่างชาติ
แล้ว เมื่อก่อนเราจะนึกว่าอย่างนี้ครับเมื่อก่อนเราจะนึกว่าเอ่อคนที่ผอมๆเขาไม่มีตังค์
ครับ อืม ไม่มีกิน
เดี๋ยวนี้ยุคเปลี่ยนไปครับ
<laughs> ครับ
คนที่หุ่นดีทั้งหลายรวยครับ
ใช่ครับรู้รู้วิธีกินใช่ไหมครับอาจารย์
ส่วนคนอุ๊ ใช่
ใช่ครับ
เขาเลือกกินได้ไงแต่คนอ้วนทั้งหมดจนครับ
อืมใช่
เพราะมีอะไรก็ต้องเข้าปากครับ
อืมครับอาจารย์
มันเลือกไม่ได้ครับคุณก็เลือกแต่ไอ้สิ่งที่มันเป็น
มัน
มันเลือกไม่ได้อะ
จริงๆครับอาจารย์เพื่อ
พอมันเลือกได้ทุกอย่างเข้าปากหมดเพื่อความอยู่รอดก็อ้วนดีครับพี่น้องอาหารมันนำความอ้วนอยู่แล้วในสมัยนี้อาหารทุกอย่างอะ
อยู่รอดเพื่อความอยู่รอดครับอาจารย์ จริงๆครับ ใช่ครับ แล้วทุกอย่างสมัยนี้มันหูยมันทั้งทั้งรูปแบบการจัดจงจัดโอ้โหน่ากินอาจารย์
เป็นไงล่ะพี่น้อง
ขนาดผมยังอดใจไม่ไหวเลย
แล้วไง แล้วแล้วเป็นยังอ่าใช่คุณหมอเลยทรงนี้ใช่ไหมนี่ลดแล้วนี่นี่ลดแล้วนี่ได้ยาดีนี่ได้ยาดีได้ยาดี
<laughs> นี่ลงแล้วครับลงแล้วครับเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าต้องดูแลยังไง
คืออย่างนี้ครับ ก็โฆษณาเข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
อ่าเด็กๆวัยรุ่นก็แห่กันไปตามโฆษณา ไม่กินไม่ได้ไม่กินไม่เท่
โอ้
ฉันต้องไปนั่งกินพิซซ่า
เธอกินยังเธอกินยัง
อ่าเฮ้ยรสนี้ออกใหม่นะเธอไปกินยังอ่ะ
เอ้ย มันกลายเป็นเหมือนเหมือน
ผมไม่รู้จะพูดยังไง
มันเป็นความเชยอะพวกเนี้ยใครไม่กินเนี่ยโอ้ย
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างค่านิยมอะไรที่มันเป็นอย่างนี้
ใช่ครับอาจารย์
แล้วเป็นยังไงล่ะครับถึงวันหนึ่งไปนั่งเท่อยู่ในร้านอีกสามวันถัดมาไปนั่งเท่อยู่ในโรงพยาบาลครับ
ทุกวันนี้ <laughs>
ไปนั่งเท่อยู่ในโรงพยาบาล
เท่เหมือนกันครับ
ป่วยครับป่วยเพราะไปนั่งเท่อยู่ในร้านอาหารนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินจึงเป็นหลัก
อืม
โอ้โหพระจะจะหมดเบรกที่หนึ่งหมอยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
เอา ครับ
นะ อ่ะต่อเลยครับต่อเลยคราวที่แล้วเราพูดค้างไว้เรื่องคลองเออไขมันไปเกี่ยวอะไรกับคลองเกี่ยว
เกลียว
เราเปรียบเทียบไว้อย่างนี้ว่าไขมันเนี่ยเปรียบเทียบเหมือน เหมือนอะไรเหมือนเหมือนสิ่งสกปรกที่มันไปอุดตันอยู่
สิ่ง เหมือน
ในคลองคลองเปรียบเหมือนเส้นเลือด
ครับอาจารย์
มีแม่น้ำ
มีแม่น้ำก่อน
แม่น้ำเราเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่
อืม
คลองต่างๆเนี่ยที่แยกออกไปตามแม่น้ำที่เชื่อมไปกับแม่น้ำคือเส้นเลือดฝอย
ก็ต้องเชื่อมออกมาที ครับอาจารย์
มีวันหนึ่งครับ
ครับ
มีวันหนึ่ง ดินมันมาตามจากภาคเหนือ
อืม
ไหลลงมาไหลลงมาเผอิญตรงนั้นมันเป็นสันดอน
ครับ
ที่แม่น้ำใหญ่ ไอ้ไอ้ตะกอนต่างๆมันก็ตกทับถมมาเรื่อยๆทับถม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 
ครับ จน
แม่น้ำสายหนึ่งมันถมมาแค่นี้ครับ
ครับ
เหลืออีกแค่นี้ครับ
ครับ
น้ำมันก็วิ่งมาดิครับ
ครับ
วิ่งมามากๆเข้ามากๆเข้าเป็นยังไงครับ
พัง
พังครับ
อาจารย์อาจารย์นี้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำที่จะสิ่งที่ผ่านมานะครับน้ำท่วมน้ำท่วมไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวอันนี้ที่กำลังท่านผู้ชมบางคนยังงงว่าอาจารย์อยู่ดีมาพูดเรื่องแม่น้ำแม่น้ำคลองอะไร
อ่าเปรียบเทียบไปฟัง
อันนี้ เป็นการเปรียบเทียบนะครับท่านผู้ชมเรื่องโรคโรคไขมัน
ครับ อ่าอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งซึ่งเราเปรียบเทียบอาจารย์กำลังเปรียบเทียบแม่น้ำกับสายโลหิตก็คือเส้นเลือดของเรานะครับ
ครับก็คือเป็นไงล่ะครับ
พอพังเสร็จครับอาจารย์
ไขเอาไขมันก่อนไขมันมันมีตัวดีตัวไม่ดี
ใช่ครับ
ไอ้ไขมันไขมันตัวไม่ดีมันก็เป็นตะกรันเป็นสิ่งสกปรกอยู่ในหลอดโลหิต
ใช่ครับ
เหมือนกับไอ้ตะกอนที่มันอยู่ในแม่น้ำ
อืม
ริมน้ำชายคลองหรือแม่น้ำใหญ่ก็แล้วแต่
ครับอาจารย์
สักวันหนึ่งมันสะสมนานๆครับมันเข้านานเข้านานเข้าไอ้ตะกันเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้สิ่งสกปรกเนี่ยไขมันเนี่ยมันก็พอกพูนขึ้นมาดิ
ก็ พัง ใช่ครับ อืมครับ
พอมันพอกพูนขึ้นมามันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ มันติดยึดนี่
ครับอาจารย์
น้ำมาครับไปไหนไม่ได้ครับพี่น้อง มันก็เบียดพยายามจะเข้าเลือดมันก็พยายามที่จะวิ่งไปตามทางของมันอะไรดันเลือดครับลม
ต้องวิ่งไปครับ แล้วลมมาจากไหน
ลมอะอยู่เฉยๆเลือดมันจะวิ่งไม่ได้มันต้องมีลมดัน
ใช่แล้วลมมาจากไหนอีกอาจารย์ลมที่ดันเลือดมาจากหัวใจครับท่านผู้ชม
อ่า อ่า อ่าถูกต้อง
ยิ่งคุณมีไขมันมากเท่าไหร่หัวใจคุณทำงานมากเท่านั้น
ถูกต้อง
แล้วที่ตามมาที่เราจะต้องต่อจากช่วงนี้ไขมันคือโรคอะไรครับอาจารย์
หัวใจครับ
หัวใจโดยตรงก็คือความดันโลหิตนี่แหละครับ
อืม ถูกต้องอันนั้นไปพูดกันตอนหลังถ้ามีเวลานะ
ครับผม ครับ
อันนี้มันเป็นยังไงครับพอมันวิ่งมาลมมันดันดันกระแสโลหิตมันตีบนี่
ครับอาจารย์
มันก็ดันแรงเข้าไอ้นี่ก็ปองปองปองไปเลือดแตกโพ
ปองปอง แล้วเกิด
เป็นไงพี่ไปแตกบนสมองอัมพฤกษ์อัมพาตถามหา
โอ้
ไปแตกใกล้หัวใจหัวใจวายเดท
โอ้
แล้วหมอก็วินิจฉัยว่าตายด้วยโรคลมปัจจุบัน
คือคืออะไรครับ
เคยได้ยินไหมตายด้วยโรคลมปัจจุบันคือหัวใจวายตาย
อ๋อ ง่ายๆครับอาจารย์
ผมเคยเห็นคนไข้คนหนึ่ง
อืม
เป็นอัมพฤกษ์ต่อหน้าหมอ
ครับ
ทำอะไรไม่ได้ หมอก็ดูอย่างเงี้ยมันทำอะไรไม่ได้มันเกิดขึ้นเร็วมากสองนาทีเอง เริ่มพูดจาอ้อแอเราเรียกลิ้นกระด้างคางแข็งมาก่อน
ครับ
พอลิ้นกระด้างคางแข็งมือไม้หมดแรง
อืม
มือไม้หมดแรงเสร็จเสร็จเลยครับพี่น้องเข้าไอเข็นเข้า
ครับ
ไอ ซี ยู อัมพฤกษ์
ซึ่งเพิ่งเดินเข้ามาหาคุณหมอ
เพิ่งเดินเข้ามาหาหมอนี่นะ ไม่ใช่หมอนี่นะ
ครับ
หมอแบบปัจจุบันที่ทำงานหมอเห็น
ครับ
หมอไปเห็นกับตาเลย
ว่าเพิ่งเดินเข้าไปหาคุณหมอแล้วแล้วสักพักนั่งรถเข็นออกมา
ใช่ นั่งรถเข็นออกมาแล้วเข้า ไอ ซี ยู เลย
โอ้โห
งงเลยเกิดอะไรขึ้น
น่ากลัวนะครับอาจารย์
น่ากลัวแล้วเวลามันมามันเกิดขึ้นก็เหมือนกับเวลาเวลาเราพูดถึงแม่น้ำลำคลองเนี่ยพอมันตื้นเขินมันก็แรงใช่ไหม
ครับ
พอมันแรงเข้าแรงเข้าแรงเข้าเป็นไงล่ะ ไอ้ตะกอนนั้นอ่ะ
ที่มันที่มัน
มันก็ไหลเออมันมันอั้นไว้มันก็หลุดพั่วออกไป
อั้นไว้ ใช่ครับ
พอมันหลุดพั่วออกไปไปอุด อ่าเขาบอกเวลาหมดหมดเวลา
เส้นเลือด โอ้ครับ
โหวันนี้หมอพูดไม่รู้หมอมันท่านผู้ชมจะมันเหมือนหมอเปล่านะเดี๋ยวช่วงที่สองพบกันใหม่
เดี๋ยวมีช่วงที่สอง ครับ ครับ
สักครู่ครับ